ถ้าเริ่ม ความสุขใช่ไหมคะป้าแจ๋ว มันเริ่มมาตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าตัวเองได้เข้าบ้านเล็กค่ะ ก็คือมันมีความสุขตั้งแต่ตอนที่ได้ผ่านเข้ามาตั้งแต่อีสาน อักษรามาเรื่อยๆค่ะจนถึงบ้านเล็กเข้ามา ก็อันดับแรกคือ ดีใจที่ เราสามารถผ่านคน มาหลายพันคนหรือหลายๆภาคมาได้มันก็ถือเป็นความสำเร็จของเราแล้วก็อันดับที่สองคือ เป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะอันนี้ก็ดีใจมากจนมาตอนอยู่ในบ้านเล็กก็ อย่างที่ทุกคนบอกค่ะแบบ ก็คิดเราจะอยู่ได้หรือเปล่าเพราะคน24คนมันไม่รู้จักกันมาก่อนเลยอย่างเงี้ยค่ะ มัน จนแบบว่าถ้าใครเขาไม่ได้มาอยู่เขาจะไม่รู้ค่ะ ว่ามันแบบ คนจะว่าเวอร์ก็ได้ว่าแบบทำไมต้องร้องไห้กันขนาดนั้นแต่ มันเป็นความผูกพันจริงๆค่ะว่าแจ๋วการ แบบอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงทุกวันทุกวันเนี่ยค่ะป้าแจ๋วคิดดู ขนาดเอาจริงๆนะคะพ่อแม่เราอย่างเงี้ยค่ะเรายังไม่ได้อยู่24ชั่วโมงเลยเพราะว่าเจอกันตอนเช้าไปโรงเรียนกลับบ้านมาก็ค่อยได้เจออีกทีแต่นี้ ตื่นเช้ากินข้าวอาบน้ำเข้านอนก็เจอกันมันก็กลายเป็นความผูกพันแล้วก็มีความสุขที่ได้มีคนรู้จักดีๆมีเพื่อนดีๆมิตรภาพดีๆอย่างนี้ค่ะแล้วก็จนมาถึง บ้านใหญ่ ก็เป็นกลุ่มที่สนิทมาตั้งแต่บ้านเล็กใช่ไหมคะก็ยิ่งผูกพันกันขึ้นมาเรื่อยๆ ทุกเวลาที่อยู่ในบ้านหลังนี้มันดีมากเลยค่ะป้าแจ๋ว ก็คือ เราได้มาเรียนรู้กับครูที่เขาแบบว่ามากความสามารถมากจนแบบว่า ถ้าออกไปอย่างเงี้ยมันต้องเสียตังค์เยอะมากแต่เราโชคดีที่แบบเราได้มีโอกาสเข้ามาเรียนในนี้ค่ะได้มาเจอป้าแจ๋วอย่างเงี้ยได้มาเจอคุณครูอะไรเงี้ยที่เห็นแต่ในทางทีวีเราไม่คิดว่า เราจะได้มาเจอใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจมากค่ะป้าแจ๋ว และ ที่ตอนนี้แบบรู้สึกมีความสุขมากแล้วมันยิ่งใกล้จะจบแล้วก็คือณช่วงเวลานี้ค่ะ ที่แบบ เน้นแบบรู้สึกดีมากที่แบบเพื่อนๆทุกคนเขาแบบ ห่วงใย เราถึงได้รู้ว่า เวลาที่เรา ทุกข์อย่างเงี้ยค่ะ เราได้เห็นความรักความห่วงใย เต็มไปหมดเลยค่ะว่าจะแบบ ถึงแม้เราจะแบบดูเหมือนว่าเขาไม่ได้นั้นแต่จริงๆแล้วอ่ะพอมันเกิดอย่างเงี้ยเขาก็รักเรามาก อย่างเช่นแบบ เพื่อนๆเนี่ยค่ะใน4คนอย่างที่ทุกคนก็เห็นว่าเขาดูแลเนสดีมาก จนแบบ เนสก็คิดถึงแบบว่านอกจากพ่อแม่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีใครที่จะมาดูแลเรายิ่งตอนนี้ห่างจากพ่อแม่มีแต่พวกเขาที่อยู่ใกล้เนส เขาก็ทำได้แบบ ไม่ได้ขาดไปจากที่พ่อแม่ทำให้เลยค่ะแบบ ที่เนสก็ไม่ได้ เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องได้พูดบ่อย ก็มันดีใจอะมันมีความสุขอะค่ะแบบ พี่ไอ้น้องแคทอะต้องมาอาบน้ำให้ไงคะ ป้าแจ๋วคิดดูดีเกิดมาครั้งหนึ่งจะมีใครมาอาบน้ำให้เราไหมคะนอกจากพ่อแม่แล้วแต่เขาเป็นแค่คนที่
อืม
เราเพิ่งได้รู้จักกันเพิ่งได้มาเจอกันแค่ในบ้าน รู้ว่ามันไม่ใช่เวลาแป๊บเดียวสี่เดือนแต่ว่ามันก็ถือว่าแป๊บเดียวกับการที่จะมาสนิทกันขนาดนี้มารักกันขนาดนี้ถ้าไม่รักกันจริงๆเขาคงไม่กล้าจะทำให้ขนาดนี้ค่ะแล้วแบบ คุณครูอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบ มันรู้สึกว่า เนสเป็นอย่างนี้เนสไม่ได้ เสียใจว่าทำไมเราต้องมาเป็นแบบอย่างนี้เต้นก็ไม่ได้ อะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้แต่แบบพอมาเห็น ความรักความห่วงใยจากทุกคนนะคะมันก็เป็นพลังอีกพลังหนึ่งแล้วมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มันดีมากๆเลยค่ะป้าแจ๋วที่มันได้เกิด ในบ้านหลังนี้ เพราะมันหาที่ไหนไม่ได้จริงๆค่ะกับการที่แบบ ตัวเนสเอง อย่างเช่นเนสก็ไม่เคยที่จะดูแลใครอย่างเช่นเคย พยุงพี่ไอขึ้นนอนคอยช่วยแล้วเนสก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเนี่ย เนสจะต้องเป็นคนถูกพยุงเป็นคนถูกดูแลจากคนรอบข้างแบบ ช่วยกันจริงๆค่ะเพราะแบบ มันรู้สึกดีจริงๆค่ะป้าแจ๋วถ้าใครไม่เป็นเนสเขาจะไม่รู้ว่ามันมีความสุขมากขนาดไหนกับช่วงเวลานี้ค่ะจน ไม่อยากให้มันจบเลยค่ะ
พี่มีความสุขทุกครั้ง